In the place. I need the drum and the bass and the girls in the place. I need the drum and the bass. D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 rum and the bass and the girls in the place.
ສະບາຍດີ ວ່າທີ່ R C D ລວຍດວງປະເສີດ ມື້ນີ້ໄດ້ມາຮ່ວມຄອร์ສການສ້າງທີມຢູ່ທີ່ເຂົາໃຫຍ່ ກໍມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍ ໄດ້ເອີ່ທີມງານເຂົ້າມາຮ່ວມນຳກັນມື້ນີ້ເກືອບ ຫົກສິບ ຊີວິດເນາະ ກໍຄືບັນຍາກາດດີຫຼາຍ ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນທີ່ຮຽນມາສອງມື້ ໄດ້ເກັບກ່ຽວສະສົມຄວາມຮູ້ຫຼາຍຢ່າງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການສ້າງທີມ ເຮັດຈັ່ງໃດເອີ່ຫາລູກທີມໄດ້ແລ້ວຈະໃຫ້ທີມງານຢູ່ກັບເຮົາຢ່າງເອີ່ໝັ້ນຄົງແລະຖາວອນ ໃຫ້ທຸกคนมีรายได้เนาะ ດີໃຈຫຼາຍ ກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນທີ່ມາຮຽນໃນມື້ນີ້ ແລະຄົນທີ່ຍັງບໍ່ໄດ້ມາຮຽນເຊີນຊວນໃຫ້ເຂົ້າມາວ່າມາຮຽນຄອร์สนี้ຄຸ້ມແທ້ໆເນາະ ຂໍເຊີນຊວນ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรอปีอาบาฮานะคะ เป็นผู้นำจากภาคใต้นะคะ มาจากจังหวัดปัตตานีค่ะ จากประสบการณ์ในวันนี้นะคะ สิ่งที่ได้รับจริงๆเหนืออื่นสิ่งใดก็คือความคิดนะคะ ระบบการเรียนรู้ที่ที่ดีมาก เพราะฉะนั้นอยากจะฝากให้ทุกท่านที่ยังไม่ไม่มีโอกาสได้เข้ามานะคะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ระบบคอร์ส บี บี ซี นี้นะคะ จะทำให้เรารู้จักทำงานเป็นกระบวนการ จะทำให้เรารู้จักการสร้างทีมงานได้ดีขึ้น และจะทำให้การสร้างคนนะการสร้างยอดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรอซิดาปราดเปรื่องจากจังหวัดปัตตานีค่ะ ความรู้สึกประทับใจในคอร์สนี้นะคะ มีมากเหลือที่จะบรรยายนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คืออยากจะเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้มาในในสองวันนี้นะคะ ก็จะไปนำคือจะไปปฏิบัตินะคะ คือจะสร้างทีมงานที่ปัตตานีให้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 โตให้เร็ว แล้วก็ทำรู้แล้วว่าวิธีการทำยังไง
อยากจะ
ที่จะให้มันโตทั้งสองข้าง แล้วก็ให้ให้มันรันได้ แล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นดังที่เราตั้งเป้าไว้
ประทับใจมากเลยค่ะกับการมีคอร์สในครั้งนี้นะคะสิ่งที่ได้รับในการเข้าคอร์สในครั้งนี้ทำให้เรารู้จุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง พร้อมที่จะนำข้อมูลแล้วก็สิ่งที่เราเป็นปมด้อยเนี่ยเอาไปแก้ไขในการทำงานกับกับลูกทีมของเราที่ปัตตานีนะคะ ก็สมาชิกของรมิตาทุกท่านนะคะ ก็อยากจะให้เมื่อมีคอร์สเกิดขึ้นของรมิตาเราเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสัมผัสแล้วก็เข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปพัฒนากับการทำธุรกิจเพื่อให้ได้เงินล้านในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ
การที่มาเข้าคอร์สตรงนี้ทำให้เรารู้หลายๆอย่างหลายๆวิธีการวิธีการตลาดวิธีการขายและวิธีความที่ว่าผู้ที่สำเร็จในด้านการงานผู้นำเก่าๆที่สำเร็จในด้านการงานหลายๆอย่างทำให้ผมรู้ซาบซึ้งถึงคอร์สนี้ดีมากๆขอชักชวนให้แฟนๆสมาชิก ramita ทั้งหลายเข้ามาอบรมให้มากนั่นคือความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของ ramita ครับสวัสดีครับ